ก่อนกูเป็นลมเนี่ย
อ่ะ
มาเร็วกลับมา
เป็นยังไงบ้าง
ว่าที่ว่าที่
สี่เดือนเป็นยังไงบ้างครับ
สวัสดีครับเป็นเป็นเอ่อเป็น
ยินดีค่ะ
daddy แล้วนะครับ
เออ
ครับ ที่ก่อนหน้านี้ที่บางทีแบบผมไปที่ไหนเขาเขาจะเขาจะชอบแซวว่า daddy daddy ก็จะบอกว่าเป็น
อ่า
daddy จริง ๆ แล้วนะครับ
เออ
เขินไหมคะกับ Daddy จริงๆแล้วตอนนี้
เอาจริง ๆ นะแบบ ถึง ถึงตอนนี้ก็ยังยังทำตัว ไม่ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
คือมันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดขึ้นในชีวิตของของเรานะ
ของของอา
แล้วเราก็ไม่แล้วแล้วไม่ใช่ว่าแบบ ต้องมีเหรอ หรือไม่มีคือคือเราไม่เคยคิดเรื่องนี้เลย ไม่เคยจินตนาการตั้งแต่เด็กไม่เคยคิดว่าหนึ่งว่าเราจะแต่งงาน
อืม
แล้วก็สองไม่เคยคิดว่าจะมีลูกอยู่แล้ว แล้วก็ แล้วก็เมื่อไม่นานนี้ก็แต่งงาน <laughs> แล้วตอนนี้ก็กำลังจะมีลูกก็เลยแบบ
เออ
มันคงยังอยู่ในแบบโหมด ให้ทุกอย่างมันกำลังตกผลึกอยู่มั้ง
อืมพอมันเกิดขึ้นแล้ว moment นะตอนนั้นมันเป็นยังไงบ้างคะพี่จอยขา
มันเป็นเหมือนที่เราคิดไว้ไหมคะว่ามันจะตื่นเต้นเบอร์ไหนยังไง
ภาพใด
อ่า คือ ผมว่าคนที่เขา ตั้งเป้าที่จะมีลูกเนี่ย คือ พอเขาต้องอยู่กับความรู้สึกว่ามัน มันโอเคไหมมันจะติดไหมมันแบบ มันจะสำเร็จไหมเนี่ยผม
ๆอืม
ผมเข้าใจได้ว่าพอมันไปถึงจุดที่เขารู้ว่าแบบทุกอย่างโอเคเนี่ย มันจะเป็นจุดที่แบบมันเป็น milestone ในในชีวิตของเขา ผมยอมรับเลยทั้งผมกับภรรยายังมีความรู้สึกแบบ เฮ้ยเรื่องนี้จริงเหรอวะเฮ้ย
มันฝันเหรอ
อืม
เฮ้ยแล้วแล้วยังไงต่ออะไรเงี้ย
เออ
แล้วเราก็เราก็ ก็ เรียกว่าอะไรคือ เราก็พยายามหาข้อมูลไปเรื่อยๆใช่ไหมเราก็แบบ เฮ้ยในช่วงเวลานี้ควรจะต้องทำยังไง
ทำยัง
ช่วงเวลานี้ต้องทำยังไง เราต้องเตรียมอะไรบ้างอะไรเงี้ย เอ่อแล้วเราก็โชคดีแบบทุกอย่างแบบผ่านไปได้แบบ ไม่มี issue อะไรเลย
อืม
ไอ้เรื่องแบบพวก
แพ
แพ้ท้องเรื่อง
ทอง
ฮอร์โมนเรื่องโอ้โหตอนแรกผมกลัวมากเลยนะว่าจะแบบเจอแบบ คุณภรรยาเขาจะแปลงร่างเป็นแบบ
เออ
เป็นปีศาจช่วงนั้นอะไร
โอ้โห
หรือว่าหรือว่ายังไม่ถึง
เงี้ย
ยังไม่ถึงช่วง
ยังไม่ถึงช่วงที่
เฮ้ยอย่าพูดสิ
เอา
ฮอร์โมน
เขามีเขามีเขามี
<laughs> ตอนนี้มาดีมากเลย
เขามี
เออ
ถึงถึงขั้นถึงขั้นผมยังยังทักเขาเลยว่าแบบ
เขามี
มูดดี
เชื่อไหมว่านี่คือนี่คือแบบนี่คือคุณในสภาพที่แบบ แบบ
กำลังมีเรา
แบบจิต แล้วก็อารมณ์ที่ดีที่สุดที่ที่เคยเจอตั้งแต่คบกันมาอะไรเงี้ย
อ๋อ
แปลกมากแปลกแปลกจริง ๆ อะไรเงี้ย
ซึ่งก็ดีกับเรา
ซึ่ง ซึ่งมันก็คงจริงเรื่องของ ออร่าเป็นความแม่หรืออะไรสักอย่างอะไรเงี้ยมันคงมันก็มันก็คงเป็นเรื่องจริงอะแหละ
และแล้วความ ความเป็นความพ่อของเราเราเป็นไงบ้าง
ตอนนี้มันมันมัน
มันมีแพ้ท้องแทนเมียไหมครับ
เออ
เออนี่ก็แปลกไม่เคยได้ยินศัพท์นี้มาก่อน
ยังไง เออ
เออ
แต่เห็นเขาแบบมีวันหนึ่งแบบ แบบอยู่ดีๆก็เดินข้ามอะไรสักอย่างอะไรเหมือนเดินข้ามเพื่อให้แพ้ท้องแทนหรืออะไรสักอย่างอะไรเงี้ย
อ่าใช่เขาจะมีทริคมีอะไรของเขา
มีทริคอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเธอทำอะไรอยู่เขาบอกว่า เพราะว่าถ้าทำอย่างนี้
เธอจะแพ้ท้องแทน
เอ่อ สามีจะแพ้ท้องแทน
เออ
มีช่วงที่แบบก็อึนๆมึนๆงงๆนอนทั้งวันทั้งคืนอะไรเงี้ย
อ่าอ่า ทางสมอง
ทุกคนก็มาบอกว่าเนี่ยแพ้ท้องแทนอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่ามันคือไม่ไม่ไม่รู้อะคือในมุมผมผมก็ว่าแบบ
นอนน้อย
ผมคงมีแบบเออใช่คงเป็นแบบกังวลเอ้ยกังวลลึกๆแล้วก็แบบนอนน้อยพักพักผ่อนน้อยหรือเปล่าอะไรเงี้ยฮะ
พักผ่อนน้อย
หรือว่าอยากกินอะไรแปลกๆบ้างไหม
ก็ไม่ได้ <laughs> ไม่ไม่ได้ขนาดนั้นไม่ได้ขนาดนั้นไม่ได้ขนาดนั้น
เป็นอย่างนั้นมานานไหมคะเป็นอย่างนั้นมานานไหม
ฮะ ก็แค่ช่วงแรกๆก็มีแบบ แบบในครอบครัวเขาก็แซวกันเองแต่ว่าในความเป็นจริงผมก็ไม่รู้หรอกครับมันก็คือในมุมผมผมก็เป็นแบบพวก สายแบบ logic
อ่าวิทยาศาสตร์หน่อย
แบบ วิทยาศาสตร์ผมก็แบบไม่เราแค่กังวลนะเราก็คิดเยอะแล้วก็เรานอนไม่หลับมันก็เลยแบบเหนื่อยๆอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วที่เราทำแก้ทำเคสไปนั้นมันได้ผลไหมหรือว่า
ไม่เขาเป็นคนทำ
เขาทำ เขาทำใส่เรา
เราอะแค่นอนอยู่เฉยๆแล้วเฮ้ย
เออ
คืออะไรวะเขาก็บอกว่าได้ยินมาอย่างนี้แล้วแบบฮะ
เออ
ซึ่งมันก็เป็นจริงแล้วพิสูจน์วันนี้
เหรอ ก็มีก็มีช่วงแรกที่แบบก็นิดหน่อยก็ยอมรับ
อย่างสี่เดือนนี่คือมันเป็นกระบวนการที่หมอหรือกระบวนการของเราเอง
แต่ธรรมชาติหรือว่าวิทยาศาสตร์
อ่า อันนี้ทำ ไอ วี เอฟ ครับ
อ๋อ
ทำทำ ไอวี เอฟ อันนี้อันนี้บอกตรงๆเลยฮะว่า คือจริงๆก็ด้วยเหตุ อันนี้คือมันก็เป็น detail ของของทั้งสองฝ่ายผมก็ขออนุญาตแล้วกันเพราะว่า มัน หมอเขาก็บอกมาว่าถ้าให้เราตรงๆเขาก็บอกว่าก็ได้คือคือถ้าอยู่จะธรรมชาติมันก็จะยากกว่าคนอื่นนะเขาทำได้เขาเพราะเราไปตรวจทั้งสองสองฝั่งใช่ไหมฮะ เอ่อแล้วเขาก็บอกว่าอ่ะอยากลองดูก่อนไหมแต่ว่าพอผ่านจุดนั้นอ่ะหมอเขาบอกว่าด้วยวัยทั้งคู่
เลยมาแล้ว
ถ้าอยากจะลองจริงๆเขาบอกว่าเขาขอแนะนำอย่างนี้ไปเลย
อ๋อ
ซึ่งพอเขาแนะนำมาอย่างนี้ผมก็ โอเคก็เป็นเหมือนแบบดีลระหว่างเราสองคนนะว่าแบบโอเคเราจะให้เวลามันเท่านี้ แต่มันกลับกลายเป็นว่า จากที่เราเข้าใจนะว่ามันไม่น่าจะติดได้ง่ายคือทุกอย่างที่เราทำทุกขบวนการนี่คือแบบ คือผ่านแล้วแบบ
ง่ายมาก ครั้งเดียว
แล้วก็ดีจนขั้นแบบหมอเขาบอกว่าแบบเฮ้ยครูพวกคุณนี่คือแบบ เป็นคู่ miracle เหมือนกันนะแบบ
เออไม่ได้ก็
เก็บไข่ก็ perfect เก็บไข่ก็ perfect เอ่อ ตอน
ฝัง
ตอนใส่ก็
ตอนฝังเข้าไป
ก็
Perfect
ไม่เก็บไข่กลับมาได้ครบ
อ่า
ตอนใส่ก็ก็ทุกอย่างก็ดีเช็คโครโมโซมซึ่งปกติมันจะต้องหายไปครึ่งหนึ่ง
อ่าได้ได้
ก็กลับมาครบ มีครบทุกอย่างผู้หญิงผู้ชายแฝดแบบมีแบบหมอหมอ
ก็คือสามารถเลือกได้เลย
คือคือหมอเขา ถึงขั้นว่าแบบเราอยู่ใน เขาบอกว่า เปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากที่ที่ได้ที่ได้ผลอย่างนี้ก็ ก็แปลกใจเพราะตอนแรกเรา ก็ต้องยอมรับว่าตอนแรกที่เราทำมาทางนี้เรารู้สึกว่าอ่ะเรามีเวลาอยู่ประมาณปีครึ่งที่เราคุยกันไว้ว่าถ้ามันหลุดปีครึ่งนี้เราอาจจะ
ไม่ม
เราอาจจะไม่มี
ี
น่าจะไม่มีละ
ก็ได้ เราก็เลยคิดกันว่าแบบอ่ะเดี๋ยวพอเราเริ่มไปเนี่ยเราจากที่เราฟังจากคนอื่นๆนะจากเพื่อนผมหลายคนก็ทำใช่ไหมสมัยนี้ก็ค่อนข้างเป็นเรื่องปกติเขาก็บอกว่าครั้งที่สามครั้งที่สี่บางคนก็แบบครั้งที่สิบกว่าจะติดอันนี้คือเราใส่ครั้งแรกติดเลย
ครั้งเดียวเลย
ครั้งเดียวติดติดแล้วก็ที่ผมบอกว่าไม่มี
ไม่มีปัญหาอะไรเลย
ไม่มีไม่มีปัญหาอะไรเลยทุกอย่างทุกอย่าง smooth ซึ่งแปลกพอเรากลับไปถามหมอเขาบอกว่าต้องไปขอบคุณพระแล้วล่ะ
อ๋อ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นเขาแบบ
ตอนตอนนี้เตรียมตัว
แบบ
เขา
เตรียม
ของของ
มุ่งเหรอ
เออ
เขาแบบ
แสดงว่าเขาก็ต้องมีไปบนมา
เขาเขามีทุกอย่างนะฝั่งนู้น back back สายมูเขาแบบ
อ่า
แข็งแรงมาก
อาจจะเป็นความเชื่อข้อดีก็ได้นะคะ
ก็อาจจะเป็นไปได้ฮะอาจจะเป็นใครจะไปรู้
อย่างนี้อย่างนี้ห้องลูกที่เตรียมไว้
เออเฮ้ยคนนี้ผมเอาเอาผมเอาตามนี้ดีกว่า
อ่าพี่อนันพี่อนันอย่างนี้ห้องลูกที่เตรียมไว้เราสามารถระบุเพศได้แล้วใช่ไหมครับ
เหตุผลนี้แหละ
อ่า
ห้องที่เราเตรียมไว้อะ
แอบนี่แอบถามเนี่ยเราอะร้ายนะเราเนี่ย
ก็เราบอกเราทำโล่งๆไว้ก่อนไงเนี่ยเราระบุเพศได้แล้วไง
เพราะเพราะมันมันมันสามารถเลือกได้
ฮะ
เออมันสามารถเลือกได้
มันไม่ได้มันไม่ได้ขนาดนั้นมันไม่ได้ขนาดนั้นคือคือคือตามตามหลักการเนี่ยมันเป็นเรื่องเกรด
อ่า
เขาจะดูเกรดว่าแบบตัวอ่อน
แบบแบบ
แบบมัน healthy แค่ไหนอยู่ในเกรดไหนอะไรเงี้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถึงขั้นเลือก
ตอนนี้ ตอนนี้ทราบ
อ่าอ่า
ได้
ทราบทราบแล้วหรือว่าจะให้หรือว่าหรือว่ารอ
ตอนตอนนี้ยังไม่ทราบ
หรือว่าต้องรอเซอร์ไพรส์อีก
ลุ้น
สี่เดือนทราบน่าจะทราบไหมเนี่ย
อ๋อนี่บอกไม่ได้อยู่แล้ว
อ๋อ รอลุ้นรอลุ้น
เก็บเก็บเอาไว้เก็บเอาไว้
อ่าอ่า
มันแล้วมันแล้วมันโดนใจเราไหมครับ
อ่าที่
เรากับภรรยาโดนใจไหม
ที่อ่า ตรงตรงใจตรงกันไหมที่อยากได้
เออเอาจริงๆนะคือพูดยังไงให้มันไม่หลุดวะเดี๋ยวแป๊บนึงขอคิดขอคิดวิธีคิดที่มันวิธีพูดอ่ะ
คือลูกที่อยากได้สองคนนี้ตรงกันไหม
คือคือเอางี้ คือหลายคนในครอบครัวคิดว่าผมต้องการอย่างหนึ่ง
อ่าฮะ
ด้วยเหตุผลอะไรก็ตามเขาตีความกันอย่างนั้นแล้วก็แล้วก็เขาก็ตีความว่าคุณแม่ต้องการอย่างหนึ่งแต่พอได้ผลมาเนี่ยผมก็บอกทุกคนผมก็ยืนยันกับทุกคนว่าแบบผมไม่มาย
อืม
ผมแบบจะผู้หญิงผู้ชายผมไม่มายเลยผมแบบเอาจริงๆผมขอแค่แบบขอให้เป็นเด็กที่แบบสมบูรณ์ healthy ผมแค่นั้นผมแบบ happy ก็เลยตอนนี้สิ่งหลักที่ที่ที่ผมดีใจที่สุดก็คือเราไม่มีอุปสรรคอะไรตอนนี้คือตอนนี้ทุกอย่างมาดีมาก
อืม
ก็ขอให้มันเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยฮะ
อืมซึ่งผลก็คือตรงกันพี่จอยกับพี่นัทก็คือตรงกันกับเพศที่อยากได้
อ่า
ใช่ไหม
ก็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 ว่าก็ว่าได้ก็ว่าได้ก็ว่าได้คือคือผมไม่ได้ concern เรื่องเพศขนาดนั้นเอาจริงๆ
อ่าฮะ
อย่างอย่างถามจริงเราเห่อแค่ไหนในวันนี้ที่เราได้เป็นว่าที่คุณพ่อแล้วความเห่อ
เอาจริงๆนะมันมันก็กลับไปที่เราบอกตอนแรกว่าแบบมันยังตกผลึกอยู่อะ
อืม
ตกใจ
คือเราเรา
ยังยังไม่ตก
ไม่ใช่ตกยังไม่ใช่ตกใจนะแบบผมรู้
ยังไม่ยังไม่ได้ตกผลึกเรื่องความคิดอย่างนั้นเหรอเป็น
ว่าจะรู้สึกแบบความดีใจแบบไหน
อ่า
คือไอ้ดีใจอะมันดีใจอยู่แล้วแต่ว่า คือตอนนี้ผมช่วยตัวเองไม่ได้ที่ผมผมเป็นคนแบบกลับไปเรื่องแบบเป็นเป็น logical person ใช่ไหมเป็นมนุษย์ logic อะ ผมก็คิดไปอย่างอื่นแล้ว
อืม
อ่ะคลอดแล้วต้องยังไงต้องเตรียมบ้านยังไงต้องเตรียมอย่างนี้แล้วโรงเรียนนั่นนี่จะให้เขาใช้ชีวิตยังไง
โรงเรียน อ่า
คือคือไปคิดในเชิงนั้นมากกว่าอะไรเงี้ย
คือเตรียมตัวการเป็นคุณพ่อมากกว่า
ซึ่งซึ่งผมว่าผมคงแบบ วันที่คลอดอะ ความนิ่งอันเนี้ย เลย ผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นอย่างนี้ได้นานแค่ไหนเพราะว่าผมรู้ว่ามันจ่ออยู่แบบตรงนึกออกไหม
ใครอ่า
อะไรที่มันอยู่ที่คอหอยแล้วมันแบบ
เข้าใจ
มันตื้นตันอ่ะ
อ่ามันใกล้เออร้อนละ
เนี่ยพูดแล้วก็เริ่มคิดแล้วเนี่ย
<laughs>
คือ คือมันเหมือนมันพร้อมที่จะออกมาเป็นแบบความความรู้สึกที่มันมันท่วมตัวแต่ว่า มันเหมือนสมองเราแบบดึงเรากลับมาไม่จอยมึงต้องคิดอันนี้ก่อนต้องเตรียมอันนี้ก่อนต้องทำอย่างนี้ต้องอย่างนี้อย่างนี้ต้องแบบคิดให้มันครบถ้วนคิดให้มันละเอียด
อ่า อ่าแพลนแพลนก่อน
แล้วเดี๋ยวพอถึงวันนั้นที่แบบเราจะแบบ ระเบิดความสุขนั้นออกมาเดี๋ยวมันเกิดขึ้นเองเพราะเราเรารู้สึกว่า ผมไม่มองในแง่ว่าแบบ คือนี่คือลูกของเราเขาต้องอยู่กับเราทั้งชีวิตมันไม่ใช่ commitment แค่ช่วงช่วงเวลานี้มันคือ commitment ที่มันทั้งชีวิตของเรา เด็กคนนี้จะอยู่ในในชีวิตของเรา แบบ จนแบบ เราไม่อยู่อะนึกออกป่ะเราก็เลยรู้สึกว่าแบบ แทนที่จะมาเอาความรู้สึกของตัวเองเนี่ยหรือจะมามาแบบมา celebrate เพื่อตัวเองเนี่ยเรานึกถึงตรงนี้ก่อนดีกว่าทำไงให้ดีที่สุดสำหรับไอ้
เตรียมพร้อมให้เขา
ไอ้ เด็กคนนี้ที่กำลังจะเข้ามาในโลกอะไรเงี้ย มันก็เลยโฟกัสไปอยู่นั่นหมดอันนี้ยอมรับเลย
แสดงว่าเราก็ดูโรงเรียนเรียบร้อยแล้ว
ก็ไม่อยากจะบอกว่าตอนแต่งหน้าวันนี้ยังพิมพ์พิมพ์อีเมลไปที่โรงเรียนอยู่เลย
จองแล้ว
เริ่มแล้ว
จองแล้ว
เริ่มแล้ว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 เริ่มเริ่มเริ่มมีเถียงกันกับ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
พร้อมรับงานหาค่านมแล้วตอนนี้
กับกับกับภรรยาแล้ว ภรรยาเริ่มแบบ
ต้องที่นี่นะ
จะเอาไงจะเอาไงอะไรเงี้ย
อ่า
เราก็เริ่มแบบเฮ้ยฉันต้องแบบ <laughs> ต้องจัดการนะต้องจัดการนะก็
โอเค
นั่นแหละฮะก็ ตื่นเต้นนะตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นแฮป happy happy อยู่แล้วขอบคุณมากครับ
happy ค่ะ happy ยินดียินดีด้วยค่ะยินดีด้วย happy ยินดีด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่นาพี่นายอีกเรื่องเราจะมีกี่คนในเมื่อทุกอย่างมันนู่นนี่นั่น
คือ เอาจริงๆนะเว้ยคือแบบ ผมไม่กล้าที่จะแบบปฏิเสธอะไรอีกต่อไปละ เราบอกว่าจะไม่แต่งงานก็แต่งงาน
อืม
เราบอกว่าจะไม่มีลูกก็นี่ไงกำลังมาแล้ว ใครจะไปรู้มาคุยกับผมอีกสองปีแล้วกัน
อ่า ว่าจะมีอีกไหม
คุณคุณคุณแฟนก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบ คิดจะมีอยู่แล้วตอนนี้ก็มีแล้ว
อ่า
ใครจะไปรู้แบบ อีกสองปีนะอาจจะแบบเฮ้ยแฝดไหมอะไรเงี้ย
เขาเขาอาจจะอยากมีน้อง
ใครจะไปรู้คือตอนนี้ตอนนี้ผมผม
อะไรก็เกิดขึ้นได้ใช่ไหม
let it go แล้วก็คืออะไรจะเกิดขึ้นก็ให้เกิดขึ้นไป
อ่า โอเค
โอเค
ขอบคุณทุกคนนะครับ